สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เอิ้นจะพามาเก็บ ผักกาดสนิมด้วยค่ะเด้อ มันเริ่มออกดอกแล้วค่ะเอิ้นบ่ได้มาหลายมือค่ะ ตามมาเบิ่งกันเลยค่ะ จะหักเอา จะหักเอานะคะ นี่ค่ะ ผักกาดสนิมค่ะ เป็นดอกแล้ว เก็บมือเดียวมันก็ไม่ค่อยถนัดนะเนาะ ตัวนี้เพิ่น จะเอาดอกเพิ่นไปลวกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ้งพี่น้อง เก็บกองไว้ก่อนค่ะ เนี่ยอันนี้ก็หลายค่ะพี่น้อง แต่เอิญบ่เอาค่ะ เอิญจะเอาผักกาดสนิมอย่างเดียวค่ะวันนี้ ดูสิอันนี้มันเป็นดอกหมดแล้วนี่ จะจะเอาแต่อ่อนๆเขาค่ะ เนี่ย เต็มเลยเนี่ย หญ้าไอ้ นั่น หญ้า ถั่วหนูค่ะ เอิญจะเอาแต่ต้นอ่อนๆค่ะ เอิญบ่เอาต้น แก่นะคะ เนี่ยค่ะ จะหาเอาต้นอ่อนๆเนี่ยต้นนั้นก็อ่อนค่ะพี่น้อง เนี่ยเทศบาลเพิ่นเริ่มมาตัดหญ้าแล้วค่ะพี่น้อง บางหนึ่งฟันจิงโตงามงามอยู่ตรงนี้ เอิญจะเอาแต่ดอกอ่อนๆเขา เก็บแต่เก็บเอาต้นอ่อนๆเขาค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ หักเปาะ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 เลย สำหรับผักอันนี้เอิญกินนะคะ เอิญจะไม่ได้กินผักหลายอย่างค่ะ กินแค่บางอย่างเท่านั้นเอง เนี่ยดีนะเหมือนกันนะเทศบาลเขามาตัดเนี่ยเข้าง่าย เข้าหาง่ายดี เนี่ย หอยก็ยังกินเลยค่ะ หอยก็ยังกินอันนี้เนาะไอ้นี่ <laughs> ตำแยฝรั่ง เกิดใกล้กันมาก เอิญจะเอาแต่ดอกเขา อ่อนๆ เกิดข้างๆตำแยเลย นี่ค่ะ โอ้ย เก็บยากอะเดี๋ยวตำแยจะตอดค่อย ยิ่งแพ้อยู่ แพ้ตำแย เนี่ย งะออก <laughs> คือตำแยออก เทศบาลเข้ามาตัดแล้วก็ ยังไงนั่นอยู่ เอาแต่อ่อนๆเพิ่น จะหาเก็บเอาแต่หยอดอ่อนๆเพิ่น นี่ค่ะ อืม อืม ได้ เต็มไปหมดเลย อืม ซ้ำนี่ก็ได้ละพี่น้อง แต่ก็ไปลอกออกก็ได้เพราะหลายค่ะพี่น้อง จะมาเก็บต้นนี้ค่ะ อวบๆเลยค่ะต้นนี้ อวบๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ ผักกาดสนิมค่ะ ต้นงามๆอวบๆค่ะ เบิ่ง กินแซ่บค่ะพี่น้อง คล้ายๆผักไอ้กวางตุ้งนั่นแหละค่ะ นึ่งใส่ปลาก็ได้ค่ะ เพิ่นจะเอาต้นอ่อนๆเพิ่นเนี่ยค่ะ นี่สำหรับนี่ก็จะเอาต้นแต่ดอกๆเพิ่น จะเอาแต่อ่อนๆเพิ่นค่ะ ดอกๆเพิ่น สวยทั้งนั้นเลย นี่ค่ะเป็นดอกๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาแต่ดอกมันเด้อค่ะเด้อ อ่อนๆนี่ค่ะ เก็บไปไม่ต้องลอกค่ะน้อยๆ เก็บ อันนี้บ่ต้องลอกเนาะอันน้อยๆนี่ เอิ้นจะเอาไปลวกค่ะ เบิ่งแน่งามๆทั้งนั้นเลย อืม ยอดเขาเหมือนกวางตุ้งยังไงยังไงรสชาติเขาค่ะ เดี๋ยวต้องลอกต้องปอกเปลือกเขาออก แต่ตุ๊กตงตะกะแตนก็มีค่ะพี่น้องแต่เอิญไม่กินค่ะเอิญว่ามันขม เอิญชิมหมดนั่นแหละเขาว่า เขาว่าน่ะอันนี้ก็เนี่ย นี่ก็ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย เขาว่าอะไรเหมือนยอดกระถินน่ะ แต่เอิญไม่ค่อยนิยมกินเท่าไหร่ เนี่ย งามค่ะเอิญก็จะเก็บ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  เก็บเอาค่ะ เต็มมือแล้ว มันเยอะเล็กเกินเนาะ แต่ดอกอ่ะเอิญจะกินดอกมันอ่ะ ชอบกินที่ไอ้ที่มันเป็นดอกดอก แต่ยังไม่บานนะ ดอกตูมน่ะอร่อย มันก็แล้วแต่คนกินนะเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นดอกแล้วเนี่ย ต้นเขาอ่อนเนี่ยเขาเขาอยู่ในหญ้าอย่างเงี้ยต้นเขาจะอ่อน โอ้ยยาตะกะแตนค่ะ ดูสิเต็มไปหมดเลยแต่เอิญไม่เข้าป่าหรอก แค่นี้ก็ โอเคแล้ว ก็เริ่มได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเก็บไปรวมกันนะคะ
ผักมีแต่สวยๆอวบๆอ่อนๆค่ะพี่น้อง เป็นตาสะอ้อนสะออนค่ะเอิญเก็บมาเยอะเหมือนกันนะคะ เก็บมา เอามานึ่งได้ตั้งหลายมัดค่ะ ทำมัดละมื้อนะคะเอาหนังหนังยางรัดเนาะทำมัดละมื้อ กินกันได้ ไปพักหนึ่งนั่นแหละค่ะ ช่วงพักร้อนเอิญก็จะอยู่กับ ทุ่งดอกไม้ดอกหญ้า เก็บผักหาปลาไปประมาณนั้นนะคะ ประหยัด ค่ะเที่ยวประหยัดค่ะเติมแต่น้ำมันรถก็พอแล้ว ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ